รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจะมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกับข้าวเช้านี้ครับ สัปดาห์นี้นะครับอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพวงประยงครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราเป็นประจำนะฮะจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปหาเมนูความอร่อยในยามเช้า เรียกได้ว่าพาท่านผู้ชมไปทุกทิศทั่วไทยกันเลยทีเดียว แต่เป็นที่ทราบกันดีครับว่าในช่วงนี้วิกฤตการณ์โรคโควิดระบาดอย่างหนัก เราเลยจึงต้องงดเดินทาง และให้ทางร้านอาหาร ส่งเมนูความอร่อยมาให้เราชิมกันถึงที่นี่ และอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้แล้วนะฮะน่ารับประทานมากๆ แต่ร้านอะไรนั้นที่ส่งอาหารมาให้เรามารับประทานกันในเช้านี้ไปหาคำตอบกันเลยครับ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะ แม่หลวย นางชานีถิ่นก่อแก้ว ร้านอาหารใต้บ้านฉลอง อยู่ถนนเกษตรนวมินทร์ตมที่ สี่สิบเก้า ค่ะ เป็นร้านอาหารใต้รสชาติดั้งเดิม วัตถุดิบสั่งมาจากภาคใต้ ร้านเปิดเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ รสชาติของอาหารจะผสมผสานระหว่างทะเลอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน ช่วงนี้ลูกค้านั่งที่ร้านไม่ได้นะคะ ก็จะ สั่งทาง GrabFood GrabFood ไลน์แมน และก็โรบินฮูดได้ค่ะ หรือจะสั่งโดยตรงทางร้านก็ได้นะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า และอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม หก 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 ห้า หก ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ให้การสนับสนุนยังสั่งอาหารกลับบ้าน และก็ขอให้กำลังใจกับทุกทุกท่าน ทุกๆอาชีพ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับต้องขอขอบพระคุณนะฮะร้านบ้านฉลองที่ส่งเมนูความอร่อยในยามเช้ามาให้เราได้ชิมกันในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีเมนูอะไรกันบ้างครับล้างมือก่อนครับ ปึ๊บ อ่า ร้านนี้นะฮะเป็นร้านที่จะขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารใต้นะฮะแล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่ก่อนที่จะไปสู่เมนูอาหารนะฮะร้านนี้เนี่ยเขามีอีกหนึ่งทีเด็ดเลยคือข้าวครับถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะข้าวเนี่ยจะถูกเสิร์ฟมาเป็นรูปหัวใจมีข้าวกล้องครึ่งหนึ่งมีข้าวสวยครึ่งหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมจะสามารถสั่งเป็นข้าวขาวเต็มหัวใจทั้งดวงเลยก็ได้เป็นข้าวกล้องเต็มหัวใจเลยก็ได้แต่ทางร้านส่งมาให้เราแบบครึ่งครึ่งท่านก็สามารถสั่งได้นะฮะแล้วก็เมนูที่เราจะมาเริ่มชิมในวันนี้เมนูแรกขอใกล้ตัวนี้เลยก่อนแล้วกันนะครับเมนูแรกครับไก่คั่วเบตงนะฮะขออนุญาตชิมนะครับอร่อยมากฮะนี่ปกติเนี่ยเป็นคนติดน้ำจิ้มมากเลยนะฮะนี่คือกินโดยไม่ต้องจิ้มอะไรเลย ไก่เนี่ยคือหมักถึงตัวเนื้อข้างในเลยนะฮะถ้า ได้รับประทานกับข้าวร้อนๆเนี่ยสุดยอดมากๆมาเมนูที่สองกันเลยครับอย่ารอช้าเนื้อริบอายผัดพริกแกงใต้อ่าคือเหมือนคู่อ่ะคือถ้าเกิดผัดพริกแกงธรรมดาเนี่ยอาจจะอืมเบาๆนะแต่ถ้าผัดพริกแกงใต้เนี่ยเหมือนขู่ว่าระวังเผ็ดนะมาลองชิมกันดูครับ และเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อริบอายด้วยนะครับ ร้านนี้เขาวัตถุดิบพรีเมียมจริงๆอืมอร่อยรสชาติจัดจ้านตามสไตล์ของอาหารใต้เลยนะฮะสิ่งที่เรากลัวในการที่จะสั่งเนื้อคือเรากลัวว่ามันจะเหนียวแต่นี่ไม่เหนียวเลยนะฮะกับชื่อเมนูของเขาก็คือเขาใช้เนื้อริบอายมันก็จะมีความ เป็นเนื้อที่ไม่เหนียวและที่สำคัญก็คือมีความติดมันอยู่เล็กๆนะฮะแล้วก็บวกกับความจัดจ้านของของรสชาติของผัดพริกแกงใต้ซึ่งทางร้านนี้ปรุงได้กลมกล่อมมากๆสุดยอดครับเมนูอีกหนึ่งเมนูของเรานะฮะต้องบอกว่าผมไม่เคยรับประทานมาก่อนเลยนะฮะกับเมนูที่มีชื่อว่าปลากุเลาต้มเต้าเจี้ยวครับขออนุญาตนะฮะโอ้โหปลากุเลานี่ หนึ่งตัวเลยนะฮะเห็นเนี่ยถ้าสับมาในหนึ่งเสิร์ฟของเขาเนี่ยคือเห็นตั้งแต่หัวจนถึงหางเลย ปกติเนี่ยถ้าเรากินปลากุเลาหรือปลากระบอกก็จะเป็นในส่วนของการทำต้มส้มนะแต่วันนี้เป็นต้มเต้าเจี้ยวนะฮะ อร่อยฮะ เมื่อกี้พูดถึงเมนูต้มส้มมีความรู้สึกคล้ายๆกันคือรสชาติจะมีความหวานอมเปรี้ยวได้กลิ่นของเครื่อง นะฮะแล้วก็ที่สำคัญได้กลิ่นหอมของเต้าเจี้ยวนะฮะโอ้โหเมนูนี้นะถ้าอุ่นร้อนๆนะแล้วก็ทานกับข้าวสวยนะอร่อยมากๆครับเมนูต่อไปครับโอ้โห ถ้าพูดถึงร้านอาหารใต้อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมจีนแกงไตปลาครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเสิร์ฟมาในหนึ่งกล่องหนึ่งชุดของเขาเนี่ยก็จะมีขนมจีนมีผักเครื่องเคียงมีไข่ต้มมีแกงไตปลาแล้วก็ที่สำคัญร้านนี้มีกุนเชียงด้วยโอ้โหแล้วคือ หลายๆที่เนี่ยขนมจีนแกงไตปลาเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำแล้วก็จะมีเศษวิญญาณปลาอยู่ก็ก็โอเคทำให้ความรู้สึกถึงว่ากินแกงไตปลานะแต่ดูปลาร้านนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ คือมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะฮะมาลองชิมกันคือร้านอาหารร้านนี้นะฮะ ทำอาหารรสชาติได้ จัดจ้านเข้มข้นคือถ้าใครชอบทานอาหารรสจัดเนี่ยร้านนี้นี่คือตอบโจทย์สุดยอดจริงๆและที่สำคัญคือบางร้านเนี่ย อาหารใต้เนี่ยเผ็ดก็เผ็ดแบบเผ็ดทานไม่ได้จริงๆแต่ร้านนี้คือยังคงรักษาความเข้มข้นแต่เผ็ดไม่มากครับต้องขอขอบคุณทางร้านบ้านฉลองมากๆนะฮะที่ส่งเมนูความอร่อยมาให้เราได้ริมรสกันในยามเช้าแบบนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับช่วงหน้านะฮะกับการที่เราจะต้องอยู่กันแต่บ้านแบบนี้นะฮะหลายๆคนมีเวลาว่างเหลือมากๆช่วงหน้าครับเชฟปูจะมาแนะนำเมนูแนะนำสูตรแนะนำเคล็ดลับกับเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมได้มาทำอาหารกินกันที่บ้านติดตามช่วงหน้าครับ
นี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว โครงการเล็กๆที่ยังคงมุ่งมั่นผลิตนมดีที่มีคุณภาพเพื่อคนไทยทุกคนนมหนองโพนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
กับข้าวเช้านี้
สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโอเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารวันนี้ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีกวันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกับข้าวเช้านี้นะครับและตอนนี้ครับแบงก์ก็อยู่กับเชฟปูแล้วครับต้อนรับเชฟปูครับ
สวัสดีครับแบงค์
สวัสดีครับผมโอ้โหวันนี้มีเมนูอะไรฮะ
วันนี้นี่จะบอกแบงค์กับคุณผู้ชมว่าช่วงนี้ร้านอาหารนี่ปิดตัวลงมากมายเลย
ครับ ใช่ฮะ
อยากจะไปกินอาหารจีนแต่ไม่มีที่ไหนเปิด
ใช่ฮะ
เราก็เลยจะมาบอกคุณผู้ชมให้ทำเมนูอาหารจีนง่ายๆที่มีชื่อว่าโกยซิมหมี่
ครับ โกยซีหมี่อ่า
เออ ภาษาจีนเนี่ยโกยนี่แปลว่าไก่
ครับ
ซิมหมี่ก็อ่ะบะหมี่เหลืองอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่ะทีนี้วันนี้จะทำสูตรแบบง่ายๆนะครับแล้วก็จะบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมนะรับรองว่าคุณผู้ชมทำตามได้แน่นอนเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนเนาะ
ครับ
เริ่มต้นที่กระเทียมสับตัวนี้เป็นเห็ดนะครับเห็ดหูหนูอ่ามีแครอทแล้วก็มียอดมะพร้าวอันนี้อกไก่หรือจะใช้สันในก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้บะหมี่เหลืองลวกเสร็จเรียบร้อยเหล้าจีนน้ำมันงานะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดพริกไทยป่นอ่าแล้วก็อันนี้เลยคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับผม ครับ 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 ครับผม
ซอสวิเศษจะย้ำกับคุณผู้ชมในช่วงโควิดที่ต้อง work from home ซอสตัวนี้คุณผู้ชมสามารถจะผสมได้ที่บ้านเลยผัดได้ตั้งแต่ผัดผักผัดกะเพราทำหูฉลามกระเพาะปลาอะไรทำได้หมดเลย
ครับ ครับ ครับ
ซอสตัวนี้คุณผู้ชมมีส่วนผสมของซอสปรุงรส
ครับ
หนึ่งส่วนน้ำตาลทรายสองส่วน
ครับ
มีน้ำมันหอยสามส่วน
ครับ
ผสมผสมคนๆให้น้ำตาลทรายละลายถือว่าใช้ได้
อ่า
อืมโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการทำอันนี้ไม่ได้ขายนะให้คุณผู้ชมไปทำกินเองที่บ้านเออ
ลองดู โอ้โห เผยกันแม้กระทั่งสูตรซอสพิเศษ
ใช่ชอบยี่ห้อไหนก็ไปเลือกซื้อเอาเอง
ครับ
เริ่มต้นเดี๋ยวจะมาทำบะหมี่ก่อน
ครับ
อ่าบะหมี่นี่ก็คือเราจะเอาลงไปคั่วในกระทะกึ่งกึ่งทอดให้เขาเกรียมด้านเดียว
ครับเชฟตั้งใจจะให้มันสุกด้านเดียวใช่ไหมฮะไม่ต้องพลิก
เราก็จะร่อน คือจริงๆอ่ะมันสุกอยู่แล้วแต่เราต้องการให้มันกรอบด้านหนึ่งไม่ถึงขนาดกรอบมากให้เขาตึงอ่ะด้านหนึ่งอ่า
ฮะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เพื่อที่มันจะได้ข้างข้างนอกส่วนหนึ่งก็จะได้นิ่ม
ครับ
โอเค นี่ตอนนี้ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานไว้ก่อน อย่างนี้นะฮะ เริ่มต้นทำน้ำนะครับโดยการ ผัดกระเทียมก่อนเดี๋ยวเอากระเทียมลงไปกระทะยังร้อนอยู่นะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมเราใส่ไก่ลงไป
ไก่ฮะ
ไก่ไก่ใส่ไก่ลงไป อ่า นี่ใส่ไก่ลงไปแล้วนะ หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำสต๊อกต่อมานะครับผมจะใส่เห็ดฟางอุ้ยอันนี้มีคนใส่เห็ดออรินจิมาด้วยก็ถือว่าผสมผสาน
โอ้โห ครับ
สองเห็ดเข้าด้วยกันเลย
อือหือ
อืมระหว่างนี้นะครับระหว่างต้มไปไก่ยังไม่สุกผมจะใส่เหล้าจีนลงไปนิดหน่อยนะฮะอ่ะเติมซอสพิเศษลงไป
มาแล้ว
นี่ แฟบเขาให้
ต้องขายแล้วผมว่าเชฟต้องขายแล้วนะต้องทำขายแล้วนะ
โอ้อันนี้ผมบอกสูตรให้คุณผู้ชมเลยโอเคตอนนี้นะครับไก่เริ่มสุกผมก็จะปรุงรสนะครับเมื่อกี้ใส่ซอสพิเศษไปแล้วใส่พริกไทยป่นลงไปฮะ อืม แล้วก็จะใส่
หอมทะลุแมส
ตัวเอ่อแครอทนะครับแล้วก็ยอดมะพร้าวจริงๆผักอันเนี้ยคุณผู้ชมจะใส่อะไรก็ได้นะ
ฮะ
ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะครับผมก็จะใส่แป้งแป้งเนี่ยจริงๆถ้าในร้านอาหารก็ใช้แป้งมันฮ่องกง
ครับ
แต่ว่าเราอยู่บ้าน
ครับ
ใช้แป้งข้าวโพดก็ได้ถูกด้วยและหาง่ายนะครับผมอ่ะทีนี้เวลาใส่แป้งนะครับเราก็ต้องคนไปด้วย
ครับ อ่า
อ่าคนให้มันทั่วนะ
ถ้าสมมติเราไม่คนนะฮะ
มันจะกลายเป็นปึก
อืม
ใส่ลงไปปุ๊บมันจะเกาะตัวเนี่ยกลายเป็นปึกเลยใช่
มันจะเป็นก้อนๆเนาะ
ตอนนี้ทุกอย่างได้ที่แล้วก็จะใส่ต้นหอมลงไปครับผมแค่นี้พร้อมเสิร์ฟ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย
เมนูนี้มีชื่อว่า
โกยซีหมี่ไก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 ่
เป็นไงฮะท่านผู้ชมฮะฟังชื่อแล้วเหมือนจะยากแต่พอเชฟมาทำให้ดูมาเผยสูตรให้ดูเฮ้ยมันไม่ไม่ยากเลย
อ่า ไม่ยากเลย
ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้าน
ใช่เพียงแค่มีซอสวิเศษตามที่บอกเอาไว้เดี๋ยวต่อไปจะย้ำทุกคลิป
ครับ
อ่า
เอาละฮะเวลาของเราในวันนี้นะฮะก็หมดลงแล้วนะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเชฟปูมากๆครับขอบคุณครับโอ้โหมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับนะแล้วก็ทุกขั้นตอนให้กับท่านผู้ชมเลยเรียกได้ว่าสามารถทำกันเองได้ที่บ้านกันอย่างแน่นอนเอาละครับวันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ อืม สวัสดีครับ
สภาผ่านความเห็นชอบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วหลังประชุมลากยาว ห้าสิบสอง ชั่วโมง จุรินทร์ยันนโยบายพาณิชย์ทะลุเป้าทั่วประเทศส่งออกครึ่งปีแรกโตกว่าร้อยละสิบห้า สหรัฐและเยอรมนีเตือนประชาชนเลี่ยงเดินทางไปสนามบินกรุงคาบูขณะที่ชาวอัฟกันยังแห่ออกนอก